เฮ้ยทีเป็นไงบ้างวะ
เออ สบายดีว่ะ
เฮ้ยโดนตัดไฟ
เอ้า ทำไมเป็นงั้นวะ อ้ำใช้ไม่ประหยัดเลยดิ
กูใช้ปกตินะมีวิธีแก้ไงบ้างวะ
เฮ้ยทำอะไรกันอยู่วะโอ้โหไอ้เครียด
ตัดไฟดิ
รถตัดไฟโอ้โหทำไมรถตัดไฟได้วะ
ไอ้อ้ำไม่ประหยัดเลยดิ
โอ้โหใช้ไฟอย่างนี้ มึงรู้ไหมว่ามันมีวิธีการง่ายๆที่ทำให้เราประหยัดไฟได้เนี่ย
ยังไงวะ
ยังไงวะ
เอ้าก็แค่ ปิด
ปิด ปิดไฟก่อนออกไป ปรับ ปรับแอร์ที่ ยี่สิบหก ปลด ปลดปลั๊กเมื่อไม่ใช้ ลด ลดการใช้ลิฟต์ ปิดปรับ
แค่นี้เองครับแค่เราช่วยกัน
ปิดปั๊บกด
และลดการใช้พลังงานเท่านี้เราก็มีพลังงานใช้อย่างยั่งยืนแล้วครับเย
เย้้